สวัสดีครับทุกคน ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ ผู้ที่จะสรุปเนื้อหาสาระต่างๆ พร้อมทั้งอัปเดตข่าวสารข้อมูลสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวงการ crypto และ GameFi ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับตัว Decentralized Exchange นะครับที่กำลังมาแรงมากๆในช่วงนี้ที่มีชื่อว่า Biswap นะครับเจ้าตัว Biswap เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มที่มีหลายๆฟีเจอร์เลยแหละ มีการ DeFi มีการ Stake มี NFT มี Launchpad ต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำ Exchange Token หรือที่เราเรียกกันว่า Swap นั่นเองนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยทำผ่านเครือข่ายของ บี อี พี ยี่สิบ หรือ Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ โดยที่เขาการันตีเรื่องความรวดเร็ว แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ถูกแสนถูกด้วยนะครับผม ลำดับต่อมานะครับ เรามาพูดถึงความน่าเชื่อถือของตัว Biswap กันดีกว่านะครับหนึ่งนะครับ เจ้าตัว Biswap เนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ จากตัว Binance Lab เลยนะครับ แค่นี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เพื่อนๆได้อุ่นใจขึ้นมาได้เป็นกองเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ ผ่านการ audit จากตัว CertiK นะครับทำให้เราได้มั่นใจอีกนะครับว่าเจ้าตัว Biswap เนี่ยจะไม่มอบความรักให้กับเราอีกแน่นอน สาม นะครับ ตั้งแต่เขาเปิดตัวมาเนี่ยน่าจะเป็นหลักปีแล้วล่ะครับ เขาก็ได้เริ่มก้าวเข้ามาสู่ top สิบ นะครับ top ห้า top สาม นะครับผมของวงการ DeFi หรือว่าของวงการ Decentralized Exchange นะครับ ต่อมานะครับตัว Biswap นะครับใช้งานง่ายนะครับ รองรับในหลาย ๆ Wallet เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ โดยหลักๆนะครับก็จะมีพวก Trust Wallet กับ MetaMask เป็นหลักนะครับ เป็น Wallet ที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Wallet อื่นๆนะครับ เช่น Pillar Gnosis Safe Wallet ที่เป็นของ Ethereum นะครับ และอื่นๆนะครับ ดังภาพที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับ ซึ่งเจ้า Biswap นี่นะครับ ก็ยังมี Roadmap ที่ยังชวนว้าวออกมาให้เราได้ชมกันอีกนะครับก็จะเป็นดังนี้เลยครับ โดยปัจจุบันเนี่ยครับเขาได้ทำการ Verify ผ่าน CertiK ไปแล้ว ทำการ listing ตัวเหรียญ Biswap ใน Coin Market Cap นะครับ มีกลยุทธ์ต่างๆของ Partner นะครับ มีฟีเจอร์ลอตเตอรี่ มี Biswap Analytics มี NFT Earn NFT Marketplace ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ก็จะทำให้ Biswap เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ เข้าไปสู่ใน Marketplace ต่างๆนะครับกำลังจะนำ GameFi ที่ Play to Earn เข้ามาในตัวแพลตฟอร์มนะครับ จะมี NFT Launchpad นะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ เขาวางแผนที่จะโปรโมททำ marketing ให้กับตัว Biswap อย่างหนักเลยนะครับ ในอนาคต แล้วก็จะมีระบบ Daily นะครับ Daily Quest นะครับ ซึ่งอาจจะมอบรางวัลทำ Quest สะสมแต้ม แล้วก็เอาไปแลกเป็นรางวัลได้นะครับ ในอนาคตจะรองรับ Multi Chain สามารถ Connect ผ่านในหลาย Network ได้นะครับ จะมีการให้กู้ยืม แล้วก็ผู้ผู้ที่ให้ยืมเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ย ส่วนผู้ยืมเนี่ยก็จะต้องเสียดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับ Qubit เลยหรือว่า Binance เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ ตัวแพลตฟอร์ม Biswap เนี่ยถือว่าเป็น Decentralized Exchange ที่น่าสนใจอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับในตอนนี้นะครับ เพราะว่าทุกการทำธุรกรรมครับที่เราทำการ Exchange เหรียญนะครับ การ swap เหรียญนะครับ เราจะได้ค่าธรรมเนียมคืน ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกลับมาเป็นเหรียญของเขานะครับ ก็คือเหรียญของ Biswap ที่มีตัวย่อว่า BSW นะครับ แต่นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์และสิทธิประโยชน์อื่นๆอีก จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ เจ้าตัว Biswap Platform เนี่ยครับก็ยังมีหัวข้อที่เรียกว่า DeFi Staking นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการที่เรานำโทเค็นนะครับหรือเงินของเราเนี่ยไปฝากไว้กับตัว Biswap DeFi นะครับ โดยมันจะทำการปันผลเป็นเหรียญ Biswap มาให้เรานะครับ ซึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Stake Biswap to Earn Biswap นะครับ จะเป็นแบบ Auto Compound นะครับ Auto Compound คืออะไร คือการที่เรา Staking ใช่ไหมครับ แล้วเราได้ดอกเบี้ยในการฝากมา แล้วมันจะทำการเอาดอกเบี้ยตรงนั้นไปทบต้นทำให้เราได้ดอกเบี้ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเป็นค่าดำเนินการนะครับ แต่มันก็โอเคสำหรับคนที่มีเงินเย็นแล้วก็อยากจะปล่อยให้เงินมันงอกเงยออกมาโดยที่ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงมากนะครับ โดยที่ปัจจุบันนะครับ เอ พี วาย นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งมันเคยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บวกๆเลยนะครับผมสำหรับเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย นะครับจะขึ้นหรือลงเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ที่นำโทเค็นมาฝากในระบบนะครับ ยิ่งมีมากก็จะแบ่งหารสัดส่วนกันตามรางวัลต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบที่เรียกว่า NFT Earn โดยการนำเอา NFT ที่เราได้ซื้อมาจาก NFT Launchpad นะครับไปทำการ Stake ได้ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัว NFT Launchpad นะครับมีการขาย NFT ของตัว Squid Game ด้วยนะครับ Squid NFT World นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโซเอาไปหมดแล้วนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมี NFT ของตัว GameFi อื่นๆที่เขาจะนำเข้ามา กลับมาที่เรื่องของ NFT Earn นะครับ เราสามารถนำเอา NFT ของเราเนี่ยที่มีน้องโลบิเนี่ยไป stake ได้ด้วยนะครับ โดยจะให้ เอ พี อาร์ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับกำลังขุดของน้องโลบิด้วยนะครับว่าสามารถขุดได้เยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าน้องโลบิของเราเนี่ยสามารถ level up ให้น้องได้นะครับ โดยการเติมพลัง อาร์ บี ให้น้องนะครับ ซึ่งจะได้มาจากไหนก็จะได้มาจากการที่เรา swap นั่นแหละครับ ยิ่งเรา swap มากเท่าไหร่ เราก็จะได้ อาร์ บี กลับมามากเท่านั้นเพื่อใช้ up level น้องนะครับ คือการ swap เนี่ยนอกจากจะคืนค่าธรรมเนียม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังให้แต้ม อาร์ บี มาไว้ up NFT เพื่อ staking ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ตัว Biswap เองก็ยังมี IDO Launchpad ของตัวเองนะครับ ที่จะนำเอาเหรียญ Cryptocurrency ใหม่ๆนะครับ มา list เข้ากับตัวระบบของแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อเข้าไปจับจองไปเล่นไปแลกเหรียญก่อนที่มันจะไปเข้าสู่ Exchange ใหญ่ๆได้นะครับทำให้ได้เหมือนได้ราคา IDO ไอ จี โอ เหรียญไปเลยนะครับทำกำไรได้อย่างมหาศาลนะฮะ และยังมีระบบลอตเตอรี่นะครับที่ทำให้เราสามารถเข้าไปสุ่มนะครับ สุ่มดวงเหมือนซื้อหวยเลยครับ ซึ่งมันจะจับรางวัลทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ โดยเราสามารถนำ Biswap ของเราครับ เหรียญโทเค็นของของแพลตฟอร์มนะครับ ไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะรับสิทธิ์เข้าเล่นในการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมูลค่าของตัว prize pool นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ เจ็ดแสน บาทเลยนะครับสำหรับใครที่สายเสี่ยงดวงก็ไปลุ้นกันได้นะฮะ ต่อมานะครับ Biswap ก็มี NFT Market ของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เพื่อนๆได้ซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT แต่ว่ามันต้องเป็น NFT ที่ หนึ่ง คือ NFT ของตัวแพลตฟอร์มก็คืออย่างน้อง Robi นะครับที่เอาไว้ stake นะครับ หรือเป็น NFT ของตัว GameFi ที่ตัว Biswap นำเข้ามาในแพลตฟอร์มนะครับหรือเป็น NFT ที่ได้รับการยอมรับจากตัว Biswap นะครับที่สามารถเทรดกันได้นะฮะ อันนี้ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนะฮะ และหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือตัวฟีเจอร์อย่าง GameFi นะครับ ซึ่งตัว Biswap เนี่ยปัจจุบันได้หันมาโฟกัสด้านนี้แล้วนะครับ ที่จะนำเอาเกมที่สามารถ Play to Earn เนี่ยเข้ามาสู่ตัวแพลตฟอร์มอย่าง Biswap นะครับให้เพื่อนๆได้เล่นกัน อย่างน้อยๆนะครับเราก็มั่นใจได้ว่าโอเคหนึ่ง Biswap ที่ได้รับการยอมรับจาก Binance และก็ CertiK เนี่ยจะนำเกมอะไรเข้ามาเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งทำให้เราสามารถที่จะลงทุนโดยที่ไม่ต้องกังวลมากว่าจะโดนบอกรักโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีตัวเกมที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ ก็คือชื่อว่า Squid NFT World นะครับ จะถูกนำเข้ามาในระบบนี้ด้วย ซึ่งมีการเปิด NFT Launchpad ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เคยได้แจ้งไปนะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้งาน Biswap นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ จะอยู่ข้างล่างคอมเมนต์ในโพสต์เลย เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็ใครที่สมัครผ่านลิงก์นั้นนะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อ MetaMask หรือ Wallet ที่ท่านใช้งานอยู่ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ถ้าท่านกดผ่านลิงก์เข้าไปก็จะเป็นการขอบพระคุณมากนะครับ ก็เหมือนผมได้ referral นะครับ ก็อาจจะได้แบ่งค่าธรรมเนียมจากตัวการ swap นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ถ้าท่านใดนะครับ ติดปัญหาในการลงทะเบียน หรือติดปัญหาในการใช้งานในส่วนไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะแชทเข้ามาในเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับ ถ้าผม on อยู่หรือผมสะดวก ผมก็จะตอบและให้ความรู้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับ สรุปนะครับสำหรับตัว Biswap Platform นะครับ ก็เป็น Decentralized Exchange ที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือได้รับการยอมรับจาก Binance Lab แล้วก็ได้รับ Audit จาก CertiK อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Roadmap ที่น่าสนใจนะครับ อีกทั้งยังมีระบบสำหรับคนที่สำหรับคนที่ต้องการที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับ คือเอาเงินไป DeFi ไป Staking กับเขานะครับ แล้วก็ได้รับ เอ พี วาย สูงๆนะครับ ตอบแทนออกมาเป็นวันต่อวันเลย แล้วก็สำหรับสายต้นน้ำนะครับ อยากซื้อเหรียญ crypto เคอเรนซีใหม่ๆนะครับเขาก็มี IDO Launchpad ให้ด้วยนะครับ ก็ลองติดตามกันดูว่าจะมีเหรียญอะไร list เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ หรือถ้าท่านเป็นสาย GameFi นะครับ สาย NFT เกมเลย ก็สามารถติดตามได้อีกเช่นกัน เพราะว่าเขาจะนำเกมใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันเชื่อถือได้แน่นอนแหละครับ ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าตัว Biswap เป็นคนการันตีและนำมันเข้ามาในแพลตฟอร์มเขาเอง เขาคงไม่ทำให้ชื่อเสียงของเขาป่นปี้ไปด้วยเกมที่ไม่มีคุณภาพ หรือเป็นเกมที่ dev แอบจะลัก หรือเป็นเกมที่ dev จะสามารถลักเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คงไม่ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนใน Biswap นะครับ ผมคิดว่านะ ส่วนตัวผมก็เลยเชียร์ตัว Biswap นะครับหนึ่งคือมัน swap แล้วได้ค่าธรรมเนียมคืนนะครับสองน่าเชื่อถือได้สามผมก็แอบเอาเงินไปหย่อน ในตัว DeFi ไว้แล้วนะครับ ก็รอดูผลตอบแทน ผมว่าก็โอเคครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงนำเงินเงินเย็นของเราบางส่วนนะครับ ไป stake ไว้ไป DeFi ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ กับตัว Biswap นะครับ หรือตัวฟีเจอร์ต่างๆของ Biswap เองนะครับ ก็ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะฮะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า